คู่แข่งน่ากลัวอยู่นะ
อ้อ ยังคงถูกแซวเรื่องความหวานตลอดสำหรับคู่พระนางอย่างอาเล็ก ธีรเดชและสาวโบว์ เมลดา ที่หลังเปิดใจยอมรับแมนๆว่ากำลังดูใจกัน แต่ไม่รีบเรียกว่าแฟน อีกทั้งเมื่อช่วงวันแห่งความรักที่ผ่านมา สาวโบก็เปิดใจให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวว่า วาเลนไทน์แรกกับอาเล็กหลายคนรอรูปคู่ เจ้าตัวก็เผยว่าอย่ากดดัน จริงๆมีถ่ายไว้บ้าง รอเขาลงก่อนแล้วเราค่อยลง เอ๊ะหรืออาจจะลงพร้อมกันก็ได้ ไม่ต้องรอวันวาเลนไทน์
จริงๆมันมี โบอีกรูปนึงจ้า
อืม
เออไม่ตัวเท่าๆกันไงเดี๋ยวใส่แล้วมัน่จะสูงกว่า
ใช
อ้าวนึกว่าในบทไม่ต้องใส่มีถ่ายไว้แต่ไม่ลง
มีถ่ายไว้ค่ะ แต่ก็แบบ
ไม่ลงดีกว่าอย่างเงี้ยหรอ
ไม่ได้ลง ถ้าลงก็เห็นแล้วอะ
ตก ตกลงไม่กล้าลงหรือว่าตกลงกันว่าเอออย่าเพิ่งลงกัน
เห็น
ก็ ถ้ารูปมัน สวย อะก็ลงก็มีให้ดอกไม้กันค่ะ
อ้าว
ตามประเพณีแหละ
ตามประเพณี
ทำไมทำไม
ประเพณีใช่ไหม?
เป็นทะเป็นทานตะวันดอกนั้นใช่ไหม
เอ่อ มันเป็น คือจริง ๆ ดอกอันเนี้ย มันคือโบเคยเปิดดูใน Instagram ค่ะ
อืม
แล้วก็บอกว่า เออ ทำไมในไทยถึงแบบไม่มีใครจัดดอกไม้แบบฟีลลิงนี้บ้าง ก็ยื่นให้พี่เล็กดู อะไรเงี้ย
โอ้
นานยัง
ก็สักพักแล้วนะคะ สักพักใหญ่
เออ
ๆ เลย คือเราไม่ได้คิดว่าเขาจะให้ เพราะว่าเขาเคยบอกว่าไม่ ไม่อยากให้ มันเปลืองตังค์ เราก็เลยไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ แล้วก็ ก็เลยแบบ เออ ให้ ให้ ให้ดอกไม้พี่เล็กไปดอกหนึ่ง อะไรเงี้ย เขาก็หยิบขึ้นมาให้ดู อะไรเงี้ย เซอร์ไพรส์ตรงนี้อะค่ะ ไม่ได้เซอร์ไพรส์เรื่องดอกไม้อะไรเลยเซอร์ไพรส์แค่ว่าทำไมจำได้อะ
อ่า อ่า
แล้วคือไม่ได้ยื่นให้ดูแบบนานด้วยนะ ยื่นให้ดูแค่นั้น เฮ้ย พี่อันนี้แบบดีอะไรเงี้ย คนนั้นน่ะว่าง หนูไม่ต้อง แทบไม่ต้องทำอะไรเลยอะ คนเข้ามาพิมพ์เต็มเลย
อืม
ได้เห็นไหมโบได้ได้เห็นข้อความไหมเออ
เห็นเห็น แต่เขาก็แบบ เขาก็เป็นคนใจดีคนนึงแหละอยาก
ค่ะ
อยากให้เราแบบ อืมไม่
เออ
ไม่ ไม่ลงรูปคู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าไม่ได้แบบอยากให้คนมาโฟกัสว่าที่เรามีงานทำในทุกวันนี้ เพราะว่าคนนี้ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
รู้สึกว่า เออ เราทำงานตรงนี้ด้วยตัวเองดีกว่า มันก็มีทั้งดีแล้วก็
ตีกัน
ดีกลางๆ แล้วก็ตีกันบ้าง แต่ส่วนใหญ่ตี แทบจะไม่ต้องปรับอะไรเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่คุยว่าแบบคิดเหมือนกันไหมอะไรเงี้ย เออ ถ้าเหมือนกันก็ไป
เรียกแฟนแล้วเนาะ
ยัง ไม่ได้กักด้วยนะ
แต่ทำไมล่ะ
ยังไม่ขอ ไม่กดดัน เราไม่รีบ เราคุยกันแล้วว่า เออ ไม่ต้องรีบ ขอความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้ไหมอะไรเงี้ย
มันยาว
หนูนั่งดูหนูก็ยิ้มนะ น่ารัก
สั้นๆแต่ได้ใจความว่ะ
คิดว่าเขาคลั่งรักไหมคะ
เออผมก็ได้ฉายาไปแล้วว่าตรุษจีนเขาพูด
น่าจะพอๆกันแหละ คลั่งรักไหมหรอ เขาก็ ก็คงเป็นคนคลั่งรักคนนึงแหละค่ะ อืม ถ้ารักมันดีมันก็ต้องคลั่งบ้างแหละ
ขอฉันได้ฝันอีกนิดได้หรือเปล่า ถ้าเธอไม่รีบร้อน
ส่วนเรื่องคู่แข่งอย่างพีพี กฤษฎ์ที่ประกาศชัดเจนว่าหนุ่มอาเล็กคือคนที่ชอบมานานนั้น สาวโบก็ตอบหยิกแกมหยอดว่าเธอนั้นคือตัวจริง
ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเราเราก็เออตัวจริงอะเนาะตัวจริงอะเนาะตัวจริงอะไม่แต่พี่พีกับโบรู้จักกันอยู่แล้ว
สนิทกันอยู่แล้ว
สนิทกันอยู่แล้ว ก็เป็นคนร่อยๆเหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรเต็มที่เลยแต่เอ็ม
ไม่ไม่รู้มาก่อนใช่ไหมว่าจะมีแบบซีนแบบนั้น
วีสวยมากนะ รู้ค่ะ ก็รู้แหละเพราะพี่พีบอกไว้แล้วว่าวัน เอ็ม วี อ่ะพี่เล็กอ่ะโดนหนูปุ้ยปุ้ยยำแน่ๆ
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ